ก็สวัสดีครับผมพบกับผมเด็กในหมงกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติเกี่ยวกับบ้านร้างคืนวันพระนะครับ วันนั้นที่ผมได้ไปก็มีความจำเป็นนะครับผมก็รู้แหละว่าเสี่ยงนะครับ แต่ก็ต้องฝืนไปนะครับทีหลังผมจะไม่ไปแล้วแบบนี้นะครับเพราะว่ามี FC ทุกๆท่านคอยเป็นห่วงผมอยู่ผมก็รู้นะครับก็ขอโทษด้วยนะครับที่ว่าได้ฝืนไปนะครับ คืนนั้นที่ว่าผมได้เจอก็มีนะครับผม ตอนแรกกันมันที่ผมนอนตอนแรกกันผมก็ได้ยินนะครับมันเป็นเสียงแบบ ผมนึกว่าหูฝาดนะครับตอนแรกมันได้ยินกุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งผมว่าอะไร ผมก็นึกอีกทีเนื้อสดผมก็ไม่ได้พาไปนะครับ ไม่น่าผมคิดแบบนั้นนะ แต่ผมลืมไปว่ามันเป็นวันพระใหญ่นะครับตอนต้นคลิปผมได้พูดไว้แล้วผมก็ไม่ได้คาดคิดอะไรมาก ก็นอนไปเรื่อยๆก็ได้ยินอีกนะครับผม กุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งทีนี้ผมก็ลุกขึ้นหันซ้ายหันขวา ดูที่บันไดนะครับผมก็ไม่มีอะไร ก็ นอนอีกนะครับ ครั้งนี้ผมเจ็บฉี่นะครับปวดฉี่ก็ลุกขึ้นถามเมียว่าไปฉี่ตรงไหนดีเมียก็ว่าฝ่ายโน้นแหละจังหวะ แบบนั้นผมก็ ไปฉี่นะครับ บังเอิญผมเดินไปใต้ถุนนะครับมันเลยผมตั้งกล้องเล็กไว้แล้วก็มันเลยไปนะครับผม เลยไปฉี่ข้างหลัง จุดที่ผมฉี่นะครับมันเลยออกจากนอกบ้านไปนิดเดียวเองผมไม่กล้าออกไปมากเพราะว่ามันรกนะครับผมมีทากมีงูนะครับผมกลัวแบบนั้น ผมก็ ทำท่าจะฉี่นะครับผมก็ได้ สังหรณ์ใจนะครับผมก็ คนมันกลัวอยู่แล้วนะครับก็ได้ชะเง้อคอขึ้นไปดูบนหน้าต่างครับก็เห็นเส้นผมสีขาวห้อยลงมานะครับเป็นพวง เป็นผู้หญิงนะครับเห็นโอ้โหผมตกใจนะครับวิ่งชนกล้องล้าวเลยนะครับผมเลนล้าวเลย ผมก็ไม่ใช่รู้ตัวนะครับว่าชนกล้องตอนนั้นมารู้ตัวตอนที่ว่าเมียบอกว่ากล้องล้มนะครับผม ก็ยังไม่ได้ คิดอีกนะครับก็ถือกล้องเก็บของเสร็จก็ถือกล้องกลับนะครับ แล้วก็ที่ ใต้ถุนนะครับมันมีร่องรูอยู่ ที่ผมมาดูในวิดีโอตอนผมตัดต่อนะครับ เหมือนคล้ายๆว่ามีเงาอะไรดำๆอยู่บนบ้านนะครับผมเดินผ่านหน้ากล้องไปแวบ เพื่อนๆทุกคนเห็นเหมือนผมไหมไม่รู้นะครับ ผมตกใจมากคืนนั้นสติแตกเลย ผมไม่น่าไปเลยนะพูดถึง ทีแรกก็กะว่าชวนเพื่อนไปหลายๆคนเพื่อนไม่กล้าไปนะครับ ผมก็ฝืนไปสองคนเมียไปวันพระใหญ่เสียด้วยนะครับ แล้วก็ธูปที่ผมจุดนะครับจุด9ดอก ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับแต่เมียผมบอกว่าเขาจุดดอกเดียวนะครับคลิปก่อนที่ผมจุดนะครับก็ดอกเดียวทั้งนั้น แต่มี FC มาบอกว่าใครก็จุดดอกเดียวก็ลง อะไรแบบนี้ เขาว่าจุด9ดอกผมก็จุด9ดอกอีกผมไม่รู้นะครับผมก็ตาม FC นะครับเนี่ย ประสบการณ์น้อยแบบนี้แหละเพื่อนๆส่วนวันที่ผมไปนะผมก็ได้แขวนพระนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรผมก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ดูไม่เห็นนะครับมองไม่เห็น มัน ขึ้นขี้ตะไคร้นะครับเป็นขี้เขียวๆนะครับเพราะว่าเก็บไว้ไม่ดีนะครับพระ ส่วนมีดก็เนี่ยครับเพื่อนๆที่พาไปนะครับเป็นเล่มนี้นะครับ เป็นมีด ไม่ใช่ของผมนะผมยืมเข้ามาเห็นเจ้าของบอกว่าเป็นมีดต่อคม ก้านวาวนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คมมากครับเล่มนี้น้ำหนักเหมาะมือมาก ความใหญ่ของมันความยาวก็น่าสักประมาณจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมวัดดูก่อน ถ้าเป็นไม้ดานผมว่าน่าจะ9 นิ้วน่าจะได้นะครับมีดเล่มนี้ ความใหญ่นะครับ9 นิ้วถึง10 นิ้วนะครับเลประมาณแบบนี้นะครับดูประมาณ ก็สวยนะครับไม่ใช่มีดของผมผมยืมเข้ามา <laughs> ส่วนมีดของผมก็ยังดูอยู่นะครับยังไม่มีไม่ได้นะครับ ยังไม่ชอบใจนะครับใครมีมีดแบบนี้ก็แนะนำมาได้นะครับผม แอดเฟซมานะครับถ้าไม่แพงจนเกินไปผมก็จะได้อุดหนุนให้นะครับ ส่วนเหรียญผมก็ได้พาเหรียญครุฑไปด้วยนะครับคืนนั้น เป็นปี17นะครับ เป็นเหรียญ5 บาทนะครับเหรียญ5เหรียญบาท อ๋อเป็นเหรียญบาทนะครับผมเนี่ย ปี17นะครับ มองเห็นไหมไม่รู้นะครับผม เป็นเหรียญครุฑปี17นะครับ ปี17นะครับผม ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับ กล้องของผมก็ต้องเปลี่ยนเลนส์ใหม่นะครับตัวเล็ก เลนส์ล้าวนะครับผมเป็นละอองน้ำอยู่ข้างในทีนี้ก็ เสียไปเลย1ตัวนะครับกล้องตัวเล็ก ก็คลิปนี้นะเพื่อนๆผมก็ได้มาสรุปให้เท่านี้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไปนอนบนป่าอีกนะครับคืนนี้ กะว่าวันนี้ ยังไม่แน่นอนนะครับว่าจะนอนเต็นท์หรือนอนพื้นนอนแบบไหนนะครับนอนเปลหรือว่าขัดห้างก็ยังไม่แน่นอนนะครับต้องไปดูในป่าก่อน สำหรับคนที่ติดตามชมผมก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวค่อยรอดูกันเลยนะครับว่าคลิปวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้จะเป็นคลิปแบบไหนนะครับก็ขอบคุณมากครับใครที่รับชมคลิปนี้จนจบ สวัสดีครับผม